สวัสดีครับพี่พี่ชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและอเมริกันสไตล์ก็มาพบกับรายการน้าตินโชว์รถนะครับ รายการดีๆที่มีการแนะนำรีวิว แนะนำการจัดทรงและการตกแต่งสไตล์ สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงบริการนะครับกลับมาพบกับเทปดีๆนะครับกับวันดีๆสำหรับวันนี้นะครับที่น้าตินจะมาแนะนำกับคุณพี่หมูมิกซ์นะครับ กับเจ้ารถ Triton Mitsubishi Single Cab เครื่อง สองจุดสี่ mivec นะครับผมกับระบบ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ จะเป็นยังไงติดตั้งเท่าไหร่ เสริมเติมแต่งกันดุไหมทำที่ไหนกับราคาเท่าไหร่ ตามมาครับตามมา เดี๋ยวน้าตินจะเล่าให้ฟัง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  และมาเริ่มกันที่เจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ในระบบ Single Cab กับเครื่อง สองจุดสี่ mivec สี่คูณสี่ กับเกียร์ออโต้นะครับ ที่มาในระบบยก สี่ นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับคุณเบ รถคันนี้นะครับได้มีการติดตั้งชุดยกกับชุดยก สี่ อู่ช่างภพสามชุกนะครับ งานดีจังหวัดสุพรรณบุรีงานไทยของเรานั่นเองนะครับบอกตรงนะครับตรงนี้เหล็กหนาเหล็กกล้ามีการสวยงามกับสีฟ้าน้ำเงินอันสดใสนะครับแต่มีการเซตระบบช่วงล่างกับค่ายใหญ่ค่ายดังเมืองไทยนะครับ กับอู่ต้นกล้าออโต้ครอสนะครับ ตรงนี้สวยงามไม่ลงตัว มีอะไรติดตัวกันมาบ้าง ตามมาครับผม มาเริ่มกันที่การยกนะครับผม แน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกตามมาเฟียว <laughs> นอกเรื่องอีกแล้วเจ้าหนุ่มหล่อสีขาวลำนี้นะครับ
ไอ้เจ้า
ได้ทำการติดตั้งปีกนกองศาปรับองศางานดีกับงานซันนะครับผมที่มีความสวยและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในงานสีทองหัวส้มนะครับผมหรือว่าลูกหมากอัด และได้ทำการผสมผสานนะครับผมกับโช้คงานไทยโช้คดีที่ไปไกลระดับโลกนะครับ นั่นก็คือโช้ค Profender ในระบบ monotube นะครับผมตรงนี้เป็น strut ปรับเกลียวได้ในตัวนะครับ ที่มีความรับรองในด้านความเร็วและรับรองไม่ย้วยไม่สาดอย่างแน่นอนนะครับที่มาพร้อมกันกับ สี่ ต้น สี่ เสาหน้าหลังเลยนะครับผมด้านหน้าเป็น strut นะครับสีน้ำเงิน แต่ด้านหลังนะครับเป็นสีแดงในซีรีส์ใหม่ของค่าย Profender เขาเลยครับ และแน่นอนครับเมื่อมาถึง step นี้มีความจำเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่จะต้องทำการดบเพลานะครับ เจ้าสีขาวหนุ่มหล่อรถมิตซูบิชิลำนี้ได้ทำการติดตั้งชุดดบเพลาในงานสัตว์อีกเช่นกันครับเป็นชุดที่สอดคล้องกับชุดปีกนกเลย ตรงนี้มาถึงระดับนี้รับรองเลยนะครับ กับอู่ต้นกล้าออโต้ครอสที่ให้ความนุ่มหนึบแบบสบายกับ feeling ที่ลงตัวแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับต้นกล้าออโต้ครอสครับ และมาต่อกันที่ชุด body balance นะครับผมรถคันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับและสั่งพิเศษกับชุดคิ้วโก่งล้อในระบบ เก้า นิ้วที่มีความหนายืดออกจากตัวรถประมาณ สี่ นิ้วเลยนะครับผมแต่ได้ทำการ พ่นสีใหม่ทำสีใหม่ในระบบสั่งพิเศษกับสีขาว super white ที่มีความสอดคล้องและลงตัวกับสีเดิมที่มาจากโรงงานและมีทรงหมุดเจ็บตรงนี้ทำให้ดู smooth และเสริมสร้าง body balance ให้รถดูใหญ่อวบอิ่มขึ้นและสวยงามลงตัวมากๆครับคุณพี่ครับต่อกันที่ด้านข้างนะครับได้ทำการติดตั้งบันไดเหล็กเอามาแนบทางขึ้นตัวถังนะครับตรงนี้ช่วยป้องกัน body รถป้องกัน body ห้องโดยสารและป้องกันการปีนป่ายการกระแทกจากชุดโขดหินเนินรากไม้และวิถีการขับรถออฟโรดได้เป็นอย่างดีครับต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับเช่นกันครับเมื่อด้านหน้าเป็นงานไทยด้านหลังก็งานไทยด้านรีเช่นกันครับกับชุดโอบอ้อมอารีชุดนี้นะครับเป็นบันไดขึ้นทางหลังหรือว่ากันชนหลังนะครับกับเหล็กหนาหกมิลขึ้นไปนะครับตรงนี้สวยงามกับงานไทยแน่นอนครับคุณพี่ครับ และด้านหน้านะครับได้ทำการติดตั้ง winch ในระบบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ปอนด์นะครับกับงาน Black Bull งานที่เป็นอาวุธลับติดตัวนะครับผมเอาไว้ป้องกันตัวเองในการเข้าพื้นที่ออฟโรดอันนี้สวยงามลงตัวนะมีการซ่อนรัง winch ไว้ภายใต้กันชนหน้าและมีช่องสลับภายใต้ป้ายทะเบียนรถนะครับโดยการดึงสายออกมาเกี่ยวกับชุดห่วงโอเมก้าหน้ารถเก็บและลงตัวได้เป็นอย่างดีครับและมาต่อกันที่จุดสำคัญเลยนะครับที่ไม่พูดไม่ได้และเมื่อไม่พูดจะนอนไม่หลับไม่หลับนะครับรถคันนี้นะครับของคุณพี่หมูมิกซ์นะครับได้ทำการติดตั้งล้อขนาดสิบหกนิ้วนะครับผมมากับล้อสิบหกกว้างสิบนิ้ว อี ที หรือว่า Offset ลบสามสิบนะครับมีความยืดในสไตล์เมกาแน่นอนนะครับผมและไม่ได้มาตัวเปล่าครับที่มากับการรัดสอดใส่กับยางขนาด สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก เป็นระบบ เอ ที นะครับ All Terrain นะครับผมหรือที่เรียกกันว่าการยัดยางขนาด สามหนึ่งห้า กันเลยทีเดียวนะครับทำให้ดูเต็มซุ้มหล่อเตะตาและส่วนด้านเครื่องยนต์ได้ทำการติดตั้งกล่อง Dino Box นะครับเพื่อช่วยในการขับขี่และการเร่งเลยและน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่หมูมิกซ์มากๆนะครับผมหรือคุณพี่หมูมิกนะครับที่มอบภาพอันสวยๆคลิปสวยๆและให้ความอนุเคราะห์กับน้าตินในช่องอัศราวุธมณีรัตน์เจริญตากับทางรายการน้าตินโชว์รถนะครับน้าตินรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งและกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับกราบขอบคุณไว้ตรงนี้เลย และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาคอยรับชมและคอยกดติดตามกด subscribe ให้กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับน้าตินรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับน้าตินขอเชิญพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับร่วมเดินทางไปกับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับผมน้าตินกำลังจะคลอดรายการน้าตินหันษาและน้าตินไปนานะครับผมร่วมเดินทางไปสู่ หนึ่งพัน subscribe กับโครงการดีๆนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับน้าติน ต้องขอขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับ ถ้าท่านมีใจรักในการจัดแต่ง สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงอเมริกาเราคือเพื่อนกันครับ และต้องจากลากันไปกับภาพรถสวยๆ คลิปสวยๆ ของคุณพี่หมูมิกนะครับผม และพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ